วิถีในอเมริกานะคะ สิ่งที่คนอเมริกาเขามีเป็นวัฒนธรรม แล้วก็มินเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่มาที่นี่ก็ยังจะแบบว่าไม่ชินอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็คือการมี small talk ทุกคน small talk ก็หมายถึงการที่แบบชวนคุยเรื่อยเปื่อย ชวนคุยแบบจิปาถะเอออันเนี้ยคือที่อเมริกามันเป็นที่แบบว่าเป็น culture ของเขาอะแต่ข้อดีของที่นี่นะทุกคน culture ที่นี่คือเขาจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวแบบ personal อะไรเงี้ยจะไม่ยุ่ง แต่เขาชอบในการมี small talk และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเล็กๆนะคะ ที่ทำให้มินสนใจที่มาลองทำงานร้านอาหารไทยในอเมริกานะทุกคน เพราะว่ามินรู้สึกว่ามินอยากฝึกตัวเองในการที่แบบว่าเป็นคน friendly อะทุกคน แล้วก็คือแบบอยากฝึกภาษาของตัวเองด้วยนะคะ มินเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้คล่องอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ perfect หลายครั้งมากๆนะคะ ที่มินอะพูดกับลูกค้าแบบคุยแบบจิปาถะ แล้วมินก็รู้นะว่าลูกค้าฟังมินไม่เข้าใจ ฟังมินไม่รู้เรื่อง แต่มินไม่แคร์ค่ะ มินพูดต่อไปเพราะว่ามีความมั่นใจระดับหนึ่งอะทุกคน <laughs> มันก็ตลกดีนะ เออ มันเป็นเรื่องปกติมากๆ ฝรั่งมานี้เขาไม่หมายนะคะ ว่าคุณจะเก่งภาษาแบบเป๊ะๆไหมเออ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะขอบเขตของการชวนลูกค้าคุยก็คือ ไม่กินเวลาจนเกินไป แล้วก็ไม่คุยเรื่องส่วนตัวของเขา ถ้าเขาไม่ชวนคุยก่อน แน่นอนค่ะว่าการชวนลูกค้าคุยแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นการสร้างสัมพันธ์ให้กับลูกค้ากับเรา เราได้ทิปดี สอง มันดีต่อธุรกิจของเราด้วยค่ะ มาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละบาย